สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับนิ้งเหล่าซื่ออีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมเลย นิ้งเหล่าซื่อแบบรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะมาสอนภาษาไทยอ๋อภาษาไทยที่เราจะเรียนกันวันนี้คืออะไรนะ ยังอยู่ที่ อะไรคะ8มาตราตัวสะกดเหมือนเดิม เราเรียนแม่กอกาไปแล้ว เราเรียนแม่กงไปแล้ว เราเรียนแม่กลมไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนแม่ นักเรียนออกเสียงตามหญิงเราสื่อแม่เกย พูดอีกรอบนึงค่ะ แม่เกย แม่เกย แม่เกยเป็นยังไงบ้าง คือคำที่ลงท้ายด้วยอะไรคะนักเรียนลองดูสิคำลงท้ายด้วยอะไร ยอยักษ์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าคำที่ลงท้ายด้วยยอยักษ์คำนั้นก็คืออยู่ในมาตราแม่ อยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเอง ว่ามีคำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวหนิงเราซื้อจะพานักเรียนไปดูตัวอย่าง ว่าคำที่ลงท้ายด้วยยอยักษ์เนี่ยมันอยู่ในมาตราแม่เกย เพราะปกตินักเรียนจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะ วันนี้นักเรียนจะนักหนิงเราซื้อจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
แม่เกยนั่นเองค่ะ เพราะว่าแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างคำกันนะคะ คำแรกคำว่า กล้วย สะกดว่า กลออัวยอกลวย ไม้โทกล้วย คำต่อมาค่ะ มอามา ไม้โทม้า ลออายอลาย ม้าลาย หออยหอย คออาคาไม้โทค้า ขออายอขาย ค้าขาย ปออวยอปวย ไม้เอกป่วย ต่อมาเรามาดูคำน่ารู้กันนะคะ มีคำว่า ป่วยไข้ ใส่ปุ๋ย ปุยฝ้าย สายสร้อย หอยลาย ค่ายมวย ถ้วยชา สาหร่าย ถ่ายเท เราลองมาทายปริศนาคำทายกันดูนะคะ จังหวัดอะไรเอ่ย ชื่อเรียกที่ไม่มีใครไปถึง ลองคิดดูนะคะ เฉลยก็คือ จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ต่อมาลองมาทดสอบความรู้กันดูนะคะ คำใดคือคำในแม่เกย ระหว่างคำว่า ปุ๋ย หรือคำว่า กระถาง คำไหนอยู่ในแม่เกยนะ เฉลยก็คือ คำว่าปุ๋ยค่ะเขามียอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ คำใด ไม่ใช่คำในแม่เกย ระหว่างคำว่า สร้อย หรือคำว่า แหวนคะ คำไหนไม่ใช่คำในแม่เกยนะ เฉลยก็คือคำว่า แหวนนั่นเองค่ะ
การบ้านนะคะ ให้นักเรียนลอกใส่สมุดเหมือนเดิมนะคะ
ต่อมาลองมาอ่านคำกรสอนอ่านแม่เกยกันดูนะคะ คนไข้คนป่วย หาหมอมาช่วย รักษาให้หาย คนแก่ชรา เรียกว่าตายาย ตะวันบ่ายสาย ค้าขายเรือรวย เด็กๆลองหาคำที่อยู่ในแม่เกยดูสิคะ ว่ามีกี่คำกันนะ
ให้นักเรียนคัดลงในสมุดก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาสีระบายตรงคำที่มีคำว่าแม่เกยนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่หนิงเราซื้อทำไว้ให้ดูนะคะ คนไข้ คนป่วยเห็นไหมคะ คำว่าป่วยหนิงเราซื้อก็ระบายสีเป็นสีแดงค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนพอทราบแล้วใช่ไหม ว่าคำที่ลงท้ายด้วย ยอยักษ์คือคำที่ อยู่ในมาตรา ตัวสะกดของแม่เกยนะคะ แม่เกยนั่นเอง หวังว่านักเรียนจะจำแล้วก็ท่องให้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ